ตอนนี้นะคะจะมาอัพวีดีโอลงไปแล้วนะคะในเพจแล้วก็จะทำการเปลี่ยนหน้าปกนะคะ ไปที่จุด 3 จุด อันนี้คือจะเข้าที่ Chrome นะคะ แล้วก็เข้าไปทางลิงก์ที่เข้าปกติในคอมเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราเข้าผ่านมือถือนะคะ อันนี้ ก็ให้ไปที่ Chrome แล้วก็ทำลิงก์ปกตินะคะ เพราะว่า Chrome มันจะคล้ายๆกับตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์แต่ว่าผ่านมือถือเนาะจุด 3 จุดค่ะ จุด 3 จุดแล้วก็ไปที่แก้ไขโพสต์นะคะ นี่นะคะ ไปที่แก้ไขโพสต์ แล้วก็ไปที่ภาพขนาดย่อ แล้วก็เพิ่มรูปค่ะ Photo Library ต้องทำรูปไปแล้วนะคะ เราก็ทำรูปไปแล้วรูปนี้ค่ะ โอเคเลยค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนแล้ว นะคะ ถ้าเราจะกลับไปแก้ไขรายละเอียดก็ตรงนี้เพิ่ม ชื่อจะหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ติดแท็กซะหน่อย ก็เผื่อมันจะไปแนะนำให้ใครนะคะ เราก็ตามนั้นนะคะ กดบันทึกเลยค่ะ แล้วก็มากด refresh อีกทีหนึ่งนะคะว่า มันจะขึ้นหรือยังเนาะ ปกติมันก็จะขึ้นแล้วค่ะ จะนานหน่อย โอเค จริงๆ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นมันขึ้นแล้วเห็นไหมคะ นี่คือการเปลี่ยนหน้าปกนะคะ ไปละค่ะ ใน Live จริงๆก็เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ ในเวลาเรา Live เสร็จแล้วเราอยากจะเปลี่ยนหน้าปกนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็เปลี่ยนนะคะ แล้วก็เวลา Live เสร็จก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมไปทำดูนะคะ